สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ สำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนาพฤษภท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีพฤษภทุกท่านคะดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2568 ในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดีของท่านค่ะท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นมีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทองนะคะและที่สำคัญเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านคนในครอบครัวท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสบายอกสบายใจมากขึ้นมีข่าวดีมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะว่ามีท่านเป็นคนที่มี ความสามารถในการใช้คำพูดนะคะและที่สำคัญเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีออร่าดูสวยดูหล่อคนมองแล้วสบายใจคนฟังเขาก็จะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดฉะนั้นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดต่างๆนะคะอาจจะเป็นการ เป็นเซลล์ในหน้าซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนพนักงานขายพนักงานกินเปอร์เซ็นต์ PC ตัวแทนบริษัทต่างๆตัวแทนนายหน้าต่างๆนะคะ คือพูดง่ายๆช่วงนี้ยิ่งลุยยิ่งได้ยิ่งเดินทางยิ่งประสบความสำเร็จมี ยิ่งออกพบปะผู้คนยิ่งดีนะคะ ดวงคำพูดคำจาเด่น พูดจาเป็นเงินเป็นทอง บางท่านใช้คำว่าปากพารวยก็ได้นะท่านจะได้โชคลาภจากการเดินทางและการพูดคุยนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ท่านจะต้องหาวิธี ส่งเสริมช่วยกระตุ้นยอดขายและส่งเสริมการขายให้กับตัวท่านเอง นะคะ ท่านยิ่ง พูดคุย กับลูกค้าเองต้อนรับลูกค้าเองหรือติดต่อลูกค้าเองบอกได้เลยว่าท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้มีแต่ได้กับได้จะไม่มีคำว่าขาดทุนหรือจะไม่มีคำว่าอุ๊ยทำแล้วไม่เห็น ผลกำไรเลยนะคะคือพูดได้ง่าย ถ้าท่านคาดหวังนะคะหรือว่าตั้งความหวังเรื่องเงินเงินทองทองมักจะประสบความสำเร็จด้วยตัวของท่านเองคิดแล้วลงมือทำนะคะ อย่าคิด แต่ไม่ทำท่านจะต้องลงมือทำท่านจะต้องบู๊ต้องสู้ต้องลุยนะคะเหน็ดเหนื่อยยังไงก็ต้องอดทนเพราะดาวมาอยู่ในตำแหน่งที่ดี เดินทางได้ให้เดินทาง อย่าขี้เกียจเดินทาง ติดต่อผู้คนในช่องทางไหนได้ให้ทำ เพราะท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากการติดต่อ การพูดคุยนะคะ หรือแม้แต่ท่านใดที่ อยากจะขอกู้ขอยืมเงิน อยากจะทำเรื่องขอกู้เงินจากสถาบันการเงินต่างๆ ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ท่านจะได้รับการอนุมัติวงเงินนะ บางท่านจะได้เครดิตวงเงินเพิ่มนะ ในช่วงระยะเวลานี้ มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ทั้งเรื่องของการงานการเงินทรัพย์สินเงินทองนะคะ หรือแม้แต่คนรอบข้างไม่ค่อยสร้างความหนักใจให้กับท่านมาก ท่านจะสบายใจมากขึ้น มีแรงที่จะทำงาน ไม่ท้อแท้และสิ้นหวังในเรื่องของการทำงานอีกต่อไปนะคะ อย่างน้อยๆ1เดือนนี้ตัวท่านนั้นนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าสบายใจกับคนรอบข้าง ในวันที่มีปัญหา แม้แต่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่าน ก็มักจะให้คำแนะนำหรือว่ายื่นมือเข้ามาช่วย ไม่มองผ่านปัญหาของท่านนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาท่านค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานหรือแม้แต่การเงิน ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ต้องหาเองนะคะ ออกแรงเองจึงจะได้ในสิ่งที่ท่านคาดหวัง แต่ช่วงนี้นะคะ บางเรื่องท่านทำก็จริงค่ะ แต่มันจะมีคนคอย support คอยหนุนหลังคอยผลักดันท่านอยู่ ท่านจะไม่โดดเดี่ยวเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ ยิ่งสู้ยิ่งได้ บางท่านจะมีรายรับจากหลากหลายช่องทางด้วย การเงินของท่านก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ถ้าท่านนะคะมีความหวังหรือว่าตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษ อยากจะยื่นกู้ อยากจะพูดคุยเรื่องการเงินกับคนในครอบครัวกับคนรอบข้าง เรื่องมรดกทรัพย์สินได้ทั้งสิ้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่เหมาะนะคะ ถ้าใครก็ตามที่ยังไม่ได้จัดสรรปันส่วนมรดกทรัพย์สิน ลองหันหน้าค่อยคุยกัน เข้าคุยกันกับญาติพี่น้องนะ ลองนัดเขาแล้วคุยกับเขาดีๆ ใช้เหตุผล ท่านจะต้องมีหลักการในการพูดคุยด้วยนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆคุย มันจะได้รับคำตอบที่ดีจากญาติพี่น้องนั่นเองค่ะ มีความคืบหน้านะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินและมรดกทรัพย์สินนะคะ คือพูดง่ายๆ ช่วงนี้เป็นเวลาแห่งการหาเงินค่ะ ไม่ว่าท่านนะคะ ถ้าท่านเล็งเห็น ช่องทางการหาเงิน ขอเพียงท่านลงมือทำท่านมักจะทำสำเร็จ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ ในช่วงนี้ก็คือว่าเป็นคนที่คิดอะไรมักจะก่อเกิดผลประโยชน์ให้กับตัวเอง นะคะ สติปัญญาดี ความคิดใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน พบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่ม โดดเด่น มากๆ เป็นคนที่เก่งเรื่องการทำงานและการหาเงิน เก่งด้านการแก้ไขปัญหา คน จะยกย่อง และเชื่อใจไว้ใจท่านคนจะชื่นชมท่านนะคะถ้าเช่นนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะถ้าท่านนั้นมีเป้าหมายด้านการเงินนะคะอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับการเงินเรื่องเงินเงินทองทองทำได้เลยค่ะท่านมักจะทำสำเร็จนะถ้าท่านมีของเก่าที่สะสมมานานสะสมมาตั้งแต่สมัยยังอายุยังน้อยและสิ่งนี้เริ่มมีมูลค่า คิดเอาไว้ว่าอยากจะ นำมาเปลี่ยนเป็นเงินอยากจะขายแต่ไม่รู้ว่าจะขายทางไหนดี แนะนำนะคะให้ท่านนั้นโพสต์ขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ที่ท่านใช้ติดต่อกับผู้คนเป็นประจำ และ แนะนำ บอก แบบนี้ก็ได้ค่ะ ให้บอกคนรู้จักว่าท่านอยากขายนั่นขายนี่ในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นเท่านี้นะถ้าขายได้แล้วเดี๋ยวจะให้เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าท่านมีความหวังและลงมือทำเต็มที่ท่านจะสมหวังค่ะ พบช่องทางการหาเงินอย่าอยู่นิ่งๆเพราะว่าชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนี่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่มากความสามารถนะคะบางครั้งท่านอาจจะ สมมุตินะท่านเป็นคนที่มีความสามารถด้านการทำอาหารมี1เมนู2เมนูที่ทำทีไรแล้วหมดทุกทีแล้วคนรอบข้างมักจะชมว่าเก่งท่านทำอร่อยท่านทำเก่งในฝีมือในเมนูนี้นะคะแต่ณปัจจุบันท่านอาจจะทำงานประจำไม่มีเวลาที่จะ ทำอย่างอื่นเลยให้ท่านลองนำ เมนูที่ท่านมีความรู้สึกว่าทำทีไรหมดคนชื่นชมนะคะ ให้นำมาเป็นการหารายได้เสริมนะอาจจะเป็นการรับออเดอร์จาก ที่ทำงานหรือว่าในหมู่บ้านสถานที่ที่ท่านอยู่อาศัยก็ได้ค่ะสมัยนี้เขามีกลุ่มไลน์เนาะให้ท่านโพสต์ขายนะ pre-order แล้วก็ทำส่งตามที่เขารับมาลองดูนะคะท่านมีความสามารถพิเศษด้านใดและนำมาสร้างเงินในช่วงระยะเวลานี้ได้เลยนะคะดาวการเงินเด่นดาวการเดินทางเด่น ตัวท่านเองก็เก่งมีความสามารถที่หลากหลายฉะนั้นอย่าอยู่นิ่งๆเด็ดขาดนะคะเพราะท่านยิ่งทำยิ่งได้นะถามว่าเหนื่อยไหมเรื่องเหนื่อยเป็นเรื่องปกติของชาวราศีพฤษภแต่ในช่วงนี้คำว่าเหนื่อยของท่านบางท่านจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะรายรับของท่านจะเข้ามามากขึ้นถ้าท่านบริหารเงินดีๆท่านจะมีเงินเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆเลยทีเดียวค่ะแม้แต่ท่านใดที่ไม่เดือดร้อนด้านการเงินท่านเป็นคนที่รวยอยู่แล้วท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการลงทุนเพิ่มนะคะคำว่าการเงินโดดเด่นสำหรับท่าน เงินของท่านจะมีกินมีใช้ไม่ฝืดเคือง เงินของท่านจะไม่มีคำว่าจมดิ่ง จะไม่มีคำว่าเงินขาดมือ หมุนเงินได้คล่องขึ้นคนช่วยเหลือดีฉะนั้นอยากทำอะไรทำเลยนะคะถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมก็พอมีโอกาสแต่โชคลาภจากตรงนี้นะคะดูแล้วจะไม่เด่นเท่ากับการลงมือทำ ขอเพียงท่านมีโอกาส และท่านลงมือทำนะคะท่านมักจะได้เงินเสมอค่ะถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านอย่าปฏิเสธนะคะเพราะว่าบางครั้งเขาไม่ให้ท่านช่วยฟรีๆนะ ท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากการช่วยเหลือผู้อื่นได้เงินพบช่องทางการหาเงินเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากจะเตือนนิดนึงนะคะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นอย่าไว้ใจใครง่ายอย่าเชื่อใจคนมากนะคะเพราะว่าท่านยิ่งไว้ใจคนก็ยิ่งหวังจะกอบโกยผลประโยชน์จากตัวท่านฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะความใจดีของท่านให้ใจดีกับคนที่ดีกับท่านเท่านั้นนะคะถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองก็ให้พิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ